เป็นหมออยู่แล้วค่ะ เป็นแพทย์กระดูก แต่ว่าพอออกมาแล้ววิทยากรเขาก็บอกว่าให้เป็นอาจารย์หมอค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ เราก็คงไม่คิดว่าเราเป็นคนยังไงอยู่แล้วค่ะ ยกเว้นแบบเรามีแบบสอบถาม เรามีกิจกรรมให้ทำแล้วเราก็จะได้รู้ตัวเองค่ะ
คิดว่ามองเห็นประโยชน์จากการทำกิจกรรมตรงนี้ไปต่อยอดในอนาคตของตัวเองไหมคะ
ก็ต้องสำหรับเข้ามหาวิทยาลัยเลยอะค่ะ เพราะว่าเราก็คงต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แล้ว ไม่งั้นก็คงไม่ทันคนอื่น
วางแผนไว้ว่าจะเข้านิเทศจุฬาครับแต่ว่าไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่าก็ต้องพยายามครับพยายามมากขึ้น ก็เอาสิ่งที่เรียนไปวันนี้ก็ไปปรับปรุงใช้พยายามมากขึ้นครับ
เสียงตอบรับของเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน หลังจากที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้ได้เข้าอบรมโครงการ You Can Do It ของมูลนิธิไทยคม นับได้ว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่มูลนิธิไทยคม ได้เข้ามาจัดกิจกรรมแนะแนวให้กับเด็กมัธยมศึกษาตอนปลายของสถาบันแห่งนี้ ให้ค้นพบความถนัดและความชอบของตนเอง โดยในครั้งนี้โครงการ You Can Do It ของมูลนิธิไทยคม เข้ามาอบรมให้กับเด็กมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 ทั้ง 690 คนเป็นครั้งแรก ซึ่งตามปกติจะอบรมให้กับเด็กนักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 และ 6 ค่ะ แต่ด้วยในปีนี้ต้องการปูโครงสร้างชีวิตให้กับเยาวชนเร็วขึ้น เพื่อให้พวกเขาสามารถค้นพบสิ่งที่ตัวเองถนัดได้เร็วขึ้น
กิจกรรมที่ไปจัดใน 30 กว่าโรงเรียนเนี่ยก็ทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าใจตัวเองมากขึ้น และก็รู้ว่าตัวเองควรจะต้องรีบคิดว่าอยากจะเป็นอะไร เพราะว่าจะทำให้มีผลให้เขาเลือกอาชีพเลือกสายการเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ปีนี้โครงการ You Can Do It มีอาสาสมัครจากรุ่นพี่ในแต่ละสาขาวิชามาร่วมให้คำแนะนำด้วย เช่นนายอรุณรัตน์เทพฉิม นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยรังสิตที่เล็งเห็นว่า เยาวชนได้โอกาสที่ดีจากโครงการนี้ไปปูพื้นฐานสู่อนาคต
เพราะสมัยผมเรียนนั้นเรามีฝัน แต่ว่าคนที่มาจุดประกายฝันเรานั้นน้อย แต่โครงการนี้โครงการชัดเจนในการจุดประกายความฝันกับความหวังให้กับเยาวชนไทย ตอนผมเรียนเนี่ยเราคิดอนาคตอยากเป็นหลายอย่างเลย แต่คนที่มาโฟกัสเราเนี่ยน้อย แต่โครงการนี้ครับ You Can Do It เป็นการโฟกัสตัวเอง ให้มองตัวเองว่าเราอยากเป็นอะไร เราฝันเรื่องอะไร แล้วเราจะไปสู่จุดนั้นได้ยังไง ก็เลยเลือกมาเป็นอาสาสมัครเพราะเห็นว่าโครงการนี้ดีกับเยาวชนไทยมากๆ
โครงการ You Can Do It ของมูลนิธิไทยคมดำเนินโครงการเข้าสู่ปีที่ 6 ทำการอบรมมามากกว่า 30 โรงเรียน และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ให้การตอบรับในการดำเนินกิจกรรม เพราะเห็นผลของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สามารถสอบติดสถาบันอุดมศึกษาของภาครัฐได้มากกว่า94% ทำให้ปีนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนนำหลักสูตรโครงการไปประยุกต์ในวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยทำการปูพื้นฐานสร้างการค้นหาตนเองให้นักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4
ก็เป็นกิจกรรมที่เรื่องของกิจกรรมพัฒนา นักเรียนนะครับ ซึ่งจะสอดคล้องในกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเอาสิ่งเหล่านี้เราก็ให้นักเรียนเนี่ยเขาค้นพบตัวเองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาน่าจะศึกษาต่อในด้านไหนอย่างไรนะครับ เป็นส่วนที่ สนับสนุนกันระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนะครับรวมกับมูลนิธิไทยคม ซึ่งเอาสิ่งดีๆ มานำเสนอให้ค้นพบตัวเอง
การตอบรับทั้งครูและนักเรียนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ You Can Do It เป็นดัชนีชี้วัดว่ากระบวนการอบรมของโครงการมีประสิทธิภาพ ที่สามารถลดระยะการค้นหาตนเองให้กับเยาวชนได้อย่างมีประสิทธิผลทำให้พวกเขาสามารถกำหนดก้าวต่อไปในอนาคตได้ง่ายและมั่นใจขึ้น พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน